ทีนี้ไปที่จังหวัดยะลากันบ้างค่ะ ไปดูบรรยากาศประเพณีแห่พระลุยไฟมูลนิธิแม่กอเหนี่ยวค่ะ โดยผู้ว่าราชการจังหวัดยะลาค่ะ เปิดงานมหรสพประเพณีแห่พระลุยไฟมูลนิธิแม่กอเหนี่ยวยะลา ประชาชนร่วมงานกันอย่างคึกคักค่ะ ที่มูลนิธิแม่กอเหนี่ยวยะลาอำเภอเมืองจังหวัดยะลา นายอำพลพงษ์สุวรรณผู้ว่าราชการจังหวัดยะลา เปิดงานมหรสพประเพณีแห่พระลุยไฟ มูลนิธิแม่กอเหนี่ยวยะลา เพื่อสืบทอดประเพณีวัฒนธรรมของชาวจีน ตลอดจนให้พี่ประชาชนได้สักการะขอพระเพื่อความเป็นสิริมงคล ศาลเจ้าแม่กอเหนี่ยวฉือเซี่ยงตึงยะลาเป็นสถานที่ประดิษฐานรูปจำลองขององค์พระไต่ฮงกงจูซือ องค์พระเทพธิดาลิ้มกอเหนี่ยว และองค์เทพอื่นๆ ที่เป็นศูนย์รวมยึดเหนี่ยวจิตใจของผู้มีจิตศรัทธามาอย่างยาวนาน และทุกปีนะคะคณะกรรมการมูลนิธิแม่กอเหนี่ยวยะลาก็จะจัดให้มีการเฉลิมฉลององค์เทพเจ้า ซึ่งจะมีพิธีกรรมทางศาสนาและขบวนเกี้ยวพระออกแห่รอบเมืองยะลา มีการประดับประดาตกแต่งสถานที่ตามรูปแบบวัฒนธรรมจีน ตลอดจนการแสดงแสงสีเสียงเพื่อให้พี่น้องประชาชนที่มาร่วมงานได้เข้ามาเที่ยวชม และก็กราบไหว้บูชา และขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพื่อเป็นสิริมงคลค่ะ
นอกจากนี้ครับยังมีการแสดงจากคณะงิ้วแต้จิ๋ว การแสดงจากคณะสิงโตมังกรทองยะลา การแสดงจากมูลนิธิ แสดงคอนเสิร์ตมโนรา การแสดงชมรมวัฒนธรรมจีน รวมทั้งการแสดงของนักเรียนนะครับและก็ชมรมต่างๆ ในเทศบาลนครยะลานะครับและมีการจำหน่ายเครื่องดื่ม ให้ผู้ร่วมงานได้ช็อปชิมกันอย่างจุใจ โดยงานจัดขึ้นนะครับระหว่างวันที่ 21-25 กุมภาพันธ์นี้ครับ